สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ในการประชุมคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ประชุมได้รับทราบผลการดำเนินคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติในพื้นที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีของนางสาวปารีณา ไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐตามที่กรรมาธิการทำหนังสือสอบถามไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดล่าสุดนายธงชัยศรีสวัสดิ์อัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการภาคเจ็ดรักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดราชบุรีตอบกลับหนังสือถึงกรรมาธิการ โดยระบุว่าตามที่ท่านได้ทำหนังสือถึงอัยการสูงสุดขอทราบผลการดำเนินคดีนางสาวปารีณาผู้ต้องหาในส่วนในสำนวนคดีอาญาที่ สี่สี่แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของสถานีตำรวจภูธรจอมบึงคดีอาญาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำการสอบสวนเพิ่มเติมและส่งสำนวนให้พนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีพิจารณาแล้วเพื่อประกอบการพิจารณานั้น สำนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีได้รับสำนวนการสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรจอมบึงและสำนวนการสอบสวนของกองบังคับการตำรวจปราบปรามเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมานางสาวปารีณาได้ร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการจังหวัดราชบุรีอธิบดีอัยการภาคเจ็ดและอัยการสูงสุดหลายครั้งต่างวันเวลากันสำนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีได้มีการตั้งองค์คณะร่วมกันพิจารณาสำนวนเพื่อให้เกิดความละเอียดรอบคอบและเป็นธรรมและได้ดำเนินการสั่งให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมตามประเด็นในหนังสือร้องขอความเป็นธรรมของผู้ต้องหาซึ่งในขณะนี้ได้รับผลการสอบสวนเพิ่มเติมจากพนักงานสอบสวนครบถ้วนแล้ว องค์คณะได้ร่วมกันพิจารณาเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสองสำนวนฐานความผิดร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่าหรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติโดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกิน ยี่สิบห้า ไร่โดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกิน ยี่สิบห้า ไร่โดยไม่รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ร่วมกันเข้ายึดถือครอบครองรวมตลอดถึงการก่อสร้างหรือเผาป่ากระทำด้วยประการใดให้เป็นการทำลายหรือทำให้เสื่อมสภาพที่ดินที่หินที่กรวดหรือที่ทรายในบริเวณที่รัฐมนตรีประกาศหวงห้ามในราชกิจจานุเบกษาหรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นอันตรายแก่ทรัพยากรในที่ดินโดยได้กระทำเป็นเนื้อที่เกินกว่า ห้าสิบ ไร่โดยไม่รับอนุญาต รวมถึงร่วมกันประกอบกิจการน้ำบาดาลในเขตน้ำบาดาลใดๆไม่ว่าจะเป็นผู้มีสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองที่ดินในเขตน้ำบาดาลโดยไม่รับอนุญาตตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบสี่ ยี่สิบหกทับสี่ ยี่สิบหกทับห้า สามสิบเอ็ด สามสิบห้า ที่แก้ไขแล้วกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่ง พันหกสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ออกตามความในพรบป่าสงวน สองพันห้าร้อยเจ็ด ลงวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องแต่งตั้งเปลี่ยนแปลง เขตตำบลในท้องที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พรบป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา สี่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า เจ็ดสิบสอง ตรี เจ็ดสิบสี่ ทวิที่แก้ไขแล้ว ประมวลกฎหมายที่ดิน มาตรา หนึ่ง แปด เก้า หนึ่งร้อยแปด ทวิประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ เก้าสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า ข้อ สิบเอ็ด พรบน้ำบาดาล สองพันห้าร้อยยี่สิบ มาตรา สาม ห้า สิบหก สามสิบหก ทวิ ที่แก้ไขแล้ว ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสิบสาม แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด ที่แก้ไขแล้ว ขณะนี้อยู่ในระหว่างการเสนอสำนวนต่ออธิบดีอัยการภาค เจ็ด พิจารณาตามระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สี่สิบสอง กรณีคดีสำคัญ ทั้งนี้สำหรับความผิดของนางสาวปารีณาเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายหลัก สี่ ฉบับ ได้แก่พรบป่าไม้ สองสี่แปดสี่ พรบป่าสงวน สองห้าศูนย์เจ็ด พรบน้ำบาดาล สองพันห้าร้อยยี่สิบ และพรบประมวลกฎหมายที่ดิน ทั้งนี้เฉพาะในส่วนความผิดตามพรบป่าไม้ สองสี่แปดสี่ พรบป่าไม้ สองพันห้าร้อยเจ็ด ในกรณีบุกรุกเนื้อที่เกินกว่า ยี่สิบห้า ไร่ มีโทษจำคุกไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ ปี โทษปรับ สองแสน ถึง สองล้านบาท หากรวมความผิดทุกกระทง นางสาวปารีณาอาจมีโทษจำคุกถึง สามสิบ ปี